สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ลูกตาลนะคะทีมงานประเสริฐผลยุทธคา101นะคะวันนี้นะคะลูกตาลมีรถมือสองคุณภาพดีโปรโมชั่นดาวเพียง 1,900 บาทคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เป็น Honda Civic 1.8S นะคะเกียร์ออโต้รุ่นปี 2011 ค่ะราคาถูกมากเลยค่ะอยู่ 300,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าผ่อนงวด 6,000 นิดๆเลยค่ะ คันนี้นะคะมาดูรอบตัวรถกันเลยเป็นรถบ้านเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าโลโก้ H แดงนะคะ มาพร้อมไฟหน้าดีไซน์สวยเก๋มากเลยนะคะคุณลูกค้ามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ตัวรถเป็นสีขาวนะคะคุณลูกค้า โปรโมชั่นดาวคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,900 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้ามาดูเลยค่ะไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างของตัวรถนะคะ มีคิ้วกันสาดนะคะโลโก้ Civic นะคะติดมาด้วยนะคะคุณลูกค้าไปดูภายในตัวรถกันหน่อยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะในตัวรถนะคะจะเป็นโทนสีเทาๆเบาะหนังนะคะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ออปชั่นเยอะมากมายเลยค่ะคุณลูกค้า ย้ำอีกทีนะคะคันนี้เป็น Honda Civic เกียร์ออโต้ 1.8S นะคะรุ่นปี 2011 ดาวเพียง 1,900 บาทค่ะคุณลูกค้า อยากบอกว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะเรามีรับประกันหลังการขายคุณลูกค้าทุกคันนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อคันนี้หรือคันไหนนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะโทรหาเจ๊ลูกตาล 0629098142 ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะออปชั่นเยอะจริงมาดูด้านหลังกันด้วยนะคะ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วย 2 จุดนะคะแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะที่ลิงก์กับหน้าจอทัชสกรีนด้านในนะคะ ไฟท้ายดีไซน์สวยหรูค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะโปรโมชั่นดาวเพียง 1,900 บาทกับ Honda Civic 1.8S เกียร์ออโต้รุ่นปี 2011 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้โทรหาเซลลูกตาล 0629098142 ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ